สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ใหญ่ครับยายใหญ่ครับจักใครเป็นใครครับ <laughs> เรามารู้จักเอ่อยายทวด คนหนึ่งครับอยู่บ้านหญ้าคาหมู่ห้าตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงโคราชนั่นเองครับตอนนี้แล้วก็เอ่อยายทวดคือใคร แล้วก็ลูกหลานมีใครเด้งนะครับ วันนี้ก็เป็นผู้ชนียบุคคลท่านหนึ่งอายุเกือบร้อยปีครับ
จ้ะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ชื่ออะไรครับ
ชื่อยายหวย
แม่ใหญ่หวยครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
แสลมค่ะ
แชลม
สวิตจ้ะ
สสพิษสสวิต สายพินครับ ผมก็จะถามนะครับ ตอบอะไรก็ตอบแบบภาษาโคราชนั่นเองเนาะพูดภาษากลางมันเจ็บกกลิ้น <laughs> เอาแม่ใหญ่เกิดพศอะไรครับอ่าเดี๋ยวแม่ใหญ่เกิดถามข้าอาจารย์ถามแม่ใหญ่ก่อน
ถามฉันก่อน อันนี้เรื่องนี่
ฮะ
ฉันไม่รู้
จำไม่ได้เนี่ยเขาไม่เนี่ยเขาเราพศอะไรพอรู้ไหมปีละกา
จ้า
ปีกุนปีอะไร
มีขาน
ปีขาน ตอนนี้ก็อายุเท่าไรครับแม่ใหญ่
เขาว่าอะไรเก่าที่โกง
เก้า
เก้าสิบกว่า
เก้าสิบหก
แล้วเก่า
เก้าสิบหกหรือเก้าสิบเจ็ด
ก็ก็ยังบอกเก้าสิบเจ็ดเนาะ
จ้ะ
ท่านนี้เป็นอะไรก็ท่านนี้ครับ
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลาน
ลูกน้องแม่
แม่พ่อน่ะ เป็นน้องยาย เป็น
น้องแม่ยายฉันเนี่ย
พี่ลูกน้องกับยาย
อ๋อ เป็นไม่ไม่ใหญ่เป็นมีพี่น้องทุกคนถามก่อน
โอ้ยพวกนี้
มีทุกคนจำได้
มีหลายเจ็ดคน
เจ็ดคน
เออน่าคุณพยายแก้วน้องแม่เอ้ยพยายเคย
ว่าตาหลายดีกว่าว่าตาหลายดีกว่า
ยายแก้วยายพึงยายสุดยายมอดยายน้อย
เอ่อ
ยาย
ของ
ทอง
เองยายบุญ
เอ็น เอ็นยายบุญ เก่านู่นนี่ เก้าเก้าหรือเก้าเนี่ย
โอเค
ว่า
แล้วไม่ใหญ่ไม่ใหญ่หวดหวดเนี่ยมีลูกสักคน
เก้า
มีเก้าคน พี่น้องก็เจ็ดแปดคนอ่าแต่นี่ก็เกิดคนเป็นคนกันไหนใช่คนนนสูงไหมหรือคนนนไทย
คนนนไทย
ใช่
คนนนไทย แล้วก็มาย้ายมาอยู่กันนี่
อยู่กับยามันอยู่บ้านยา
มามันย้ายอยู่กันนี่ใช่ไหม
จ้าแต่งงานแล้วก็มาเลย แต่งงานแล้วย่าเขาเอามาอยู่บ้านแก
อ๋อ
ย่าได้แกได้ผัวบ้านนี้
อ๋อ
เพราะว่านี่แหละย่าน่ะขอมา
ย่าแกได้อยู่นี่ย่าเป็นแม่ผัว
แม่ผัวอ๋อ
นี่แหละ
ก็เลยก็มาแผ่ลูกแผ่หลานอยู่ในเต็ม
จ้า
เป็นคนก็นี่เลยเป็นคนก็นี่เนาะ
ก็เลยมันอยู่นี่ก็เป็นคนก็นี่
ก็ก็ ก็
แกเกิดแกเกิด
ถ้าไม่ถามไม่รู้ว่าอยู่ผู้อื่นก็อยู่นี่มันอายุนาน มีใครตอนนี้มีอายุ ถามได้มีใครอายุมากกว่าท่านนี้ไหมในบ้านเองตอนนี้
อยากทำเนี่ย
ยังมีอยู่ไหม
ก็อยู่บุตรโพวันนี่บ่มีดอกมีแต่ไม่ใหญ่
เนาะอยู่ไม่ใหญ่คนเดียวไม่ใหญ่หวย
อยากทำอยากอยากอยู่ก็
ไม่เป็นน้องเป็นน้อง
น้องมีไม่ใหญ่เลย มีไม่ใหญ่นี่แหละอายุ
ถามไม่ใหญ่ตอนนี้น้อยได้เรียนหนังสือเรื่องไหม
มันจะ ไม่ได้เรียนหรอกจ้ะ
แล้วอ่านหนังสือออกไหมครับ
ไม่เอา
เนี่ยแล้ว
ได้ก็ไก่จอจาน
กอไก่จอจานเนี่ยแค่นั้นเอง
จ้า
เราเขียนได้ไหมหัดเขียนได้ไหม
เลขหนึ่งเลขสองซะก่อนจะเอาเดี๋ยวนี้เลขหนึ่งเลขสองอะไรก็ว่า
แค่นี้เนาะ
อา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 อย่างนี้ได้แค่นี้เลย
แล้ว เวลาคนเขียนชงเขียนชื่อ ไปอำเภออำเภอแต่ก่อนเขียนได้ไหมครับ
เขียนมาได้
จนแต่โปเอาเนี่ย
แต่โก้เอา
จ้า
อ๋อเนี่ยก็ แต่ในลูกหลานเขาก็เราก็ต้องส่งเสียลูกหลานให้มีความรู้กันเนาะทำไมเองก็แกทำมาหากินเรื่องลูกให้ใหญ่ก็พอใจละเนาะ
จ้า จ้า
อาชีพได้น้อยมาตั้งแต่เป็นสาวแต่งงานมาเนี่ยทำอาชีพอะไรครับ
ทำทุกอย่างแม่เป็นทุกอย่าง
เช่นอะไรเดียวครับ
ไถนาขาดนาตกป่าทำนานี่ทำนั้นทำนาเนาะ
ครับ
อยู่บ้านกับท้อผูกปันไฟ
อื
นะทุกอย่างนั่นได้ทุกอย่างเลย
ม อืม
ไถนาขาดนาประวุฒิประวุฒิทำได้หมด
นี่โอ้
จ้า
แล้วแม่เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกยังไง ลูกรักกันไหม
เออไม่กันเคย
ตีลูกเนี่ยไหมสมัยแต่ก่อน
เอาก็ตีเลยมันดื้อก็ตีเลยไอ้คนนี้ขี้คร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องกี่ข้านอยู่เนี่ยอันนี้หลานครับหลาน
คนนี้น่ะขี้คร้านนอนไม่อยากลุกคนขี้คร้านดื้อ
จะไปขายหลานออกออกออกโทรทัศน์จะไปขายหลานแล้ว
มันก็ต้องมีเด้อไม่มียายมันต้องคนขยันก็
เนาะ
สมัยทุกวันนี้มีแต่แบบนี้แหละยาย
ต้องมีบ้างละวะ
ฮะ
สมัยทุกวันนี้มีแต่แบบนี้เลย
จะเป็นจะเป็นเด็กน้อยก็นอนอูแม่ทำนาทำไรมานี่ก็ลุกให้กินนมยังเป็นชาติคนขี้คร้านเนาะเป็นเด็กน้อยก็ยังขี้คร้านลุก
เนี่ย เนี่ย แต่ก่อนแต่ก่อนเขาเลี้ยงลูกกินแต่นมนมเจ้าของเนาะนมก็อกเองอะเนาะ
จ้ากินนมตะของนั่นแหละจ้า
นมเลิกแล้วก็เลิกเลิกแล้วก็แล้วเลย
นม นมนมอื่นเขาไม่กินไม่มีเนาะ
บอกกินเลย
เลิกแล้วก็แล้วเลย
ไม่นมตาหมีก็เลี้ยงลูกได้ไหมแต่ก่อนมีนมตาหมี
บอกกินไม่มีเคยมีหรอกไม่เคยมีหรอกลูก
เนี่ย อ๋อโอเคทีนี้ก็เลี้ยงลูกมาก็เก้าคน
อืม
ตอนนี้ลูกเต้าเฉพาะลูกนะได้งานได้การหมดยัง
ไม่ได้ดอกเขาก็ทำตาหากินอีกคนเดียวก็ค้าขาย
อ๋อ
อยู่ก็ลุ้ม
นั่นแหละทำงาน
นั่นนั่น
เขา
แล้ว
ทำงานนั่นแหละก็ทำงานหมดแล้วครับ
ทำงาน
ทำงานอาชีพส่วนตัวเขาหมดละ
แหละนะ
อ่าโอเค
แล้วก็ที่คนหนึ่งก็อยู่ในเมืองน่ะเขาก็จะเป็นไงรู้เรียกเขาเป็นมันเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นช่างเสริมสวย
ช่างเสริมสวยแล้วก็
สั่ง
เป็น
งูมันมันไม่พอกินก็นวดแผนโบราณ
นวดแผนโบราณนวดแผนไทย
อ๋อเนี่ย
จ้ะ
มีแต่ธุระเขามีแต่
ถ้า
นี่อยู่สองคน
ธุรกิจส่วนตัวหมดทุกคนนั่นแหละ
เนี่ยเขาก็ทำงานทำการหมดแล้วครับเขามีความสุขก็พอใจใช้ได้แล้วครับ
จ้ะ ทีนี้ก็ไอ้คนชื่อไอ้ครูเนี่ยมันก็เป็นครูอยู่นอนน่ะ
ชื่อครู
เมียเขาก็ไม่มีจะว่าไงอืม
เดี๋ยวยายเนี่ยเออไม่ยายเนี่ย เวลาเอ่อมีงานมีการที่ปีใหม่สงกรานต์อย่างกรณีวันนี้มีการขึ้นบ้านใหม่เนาะ
จ้ะ
ลูกหลานก็มาโลมเนาะ
มารวมมาหมดเลยน่ะอยู่ครบกัน
โรมไปว่าอะไร
โรม
น่ะ
โรมไปว่ารวม
แปลว่ามามารวมกัน
มาทีเนี่ยจักสิบคนไม่ใหญ่
ภาษาโคราชโคราชว่าอะไรคำมาลง
สามสิบ ลูกหลานเหลนโหลนนี่หลายไหมจำได้ไหม
หลาย
จำได้ดึงไหมลืมดึงไหม
หลายลูกหลานก็หลายแต่ว่าคนนั้นคนลูกคนนั้นลูกคนนี้แต่ยังแล้วก็ลืมชื่อมันนั่น
เนี่ย เนี่ยเองก็อาจจะไม่ได้เนาะอ่า
จ้า
ลูกตะวีจะคนสามลูกตะเพชรสี่ห้า
ครับ เนาะ
อันนี้จำไม่ได้จัก
ห้าหรือหก
จะวาย
โหลนเหลนโหลนมีหลานมีอะไรนะโอเคครับตอนนี้ก็อาถามเรื่องสุขภาพหนึ่ง
เป็น
ไปหาหมดหาหมอบ่อยไหมไม่ใหญ่
ไม่ทราบไปแต่ว่าเมียป่วยเลย
อะไรนะ
ผ่าตัด
นี่
ผ่าตัดเป็นอะไร
เคยไปนัดที่นึงจะผ่าตัดมดผ่าตัดเนื้องอกนี่อะไรแกน่ะใน
เนี่ย เนี่ย
หมด
ท้องแก
แต่
ลูกไง
ตอนนี้ก็ไม่นานยังที่ทา
นานแล้วสามสี่ปีแล้ว
ยายแกเป็นคนแข็งแรง
แต่นี่ก็ไม่เป็นอะไรนะ
สามสี่ปีแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
เดินเหินได้ ได้ข่าวอายุเกือบร้อยปีเนี่ยไปนาไป
ได้
ให้ลูกหลานพาไปถางยาถางรุ่นทำนู่นทำนี่อยู่นี่ใช่ไหม
โอ้ตีเขา ตีตีเขาฟอนต๊อบต๊อบเห็นแค่จริงไรสด
เนี่ย ผมเห็นตีเขา ผมไม่งงทำไมเอา เอาเรี่ยวแรงกันไหนมา เอายังไงจะถามยังไงดี
เห็นอาจารย์จริงไรสดอยู่ตีเขาปอปอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
รู้เวลาตอนนี้ก็เสียดายแตะเถ่า
แต่ไหนจะถาม
เสียดายแตะเถ่า
ยังทำได้อยู่นี่แม่
ว่านี่ปากเป็นตะเกียง
ไปได้อยากไปก็ไป
อะไรนะ
ทำใช่ก็ทำระเบิงนี่ดิเดี๋ยวคนหมู่นั่นเขาก็เป็นมาที่สถานีของ
อยากไปนาก็ให้ลองพาไป
เนี่ย
ไอ้นั่นนะนี่นะบอกมันไปไม่ใช่ก็ตาม
เนี่ย
จ้ะ
อ๋อคือแล้วสั่งการอย่างเดียว อันไหนไม่ทันใจทำเองใช่ไหม
ในคนนั้นไม่ทำใจจะกินนี่คิดอยากก็เครียดมัน
ที่ใจคนไหนยังอยาก
เครียดอีก เครียดแปลว่าโกรธก็เออเครียด
เครียด
อ่าภาษาโคราชเนาะโอเคครับตอนนี้ก็
แต่แข็งแรงไปเองได้นี่วะ
ตอนนี้ทุกวันนี้ก็กิน
ได้จะเถ่า
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ การทำตัวให้แบบมีความสุขอายุยืนยาวเนี่ยทำตัวยังไงถึง กินข้าวกินน้ำออกกำลังกายหรือว่าเข้าห้องน้ำได้อยู่ไหมหรือต้องให้มีลูกหลานประคองหรือยังไงเอาเราเล่าฟังแต่เช้ามายังไงครับตื่นเช้า
ตื่นเช้ามากก็เขาห้องน้ำก็เขาได้
เอาได้เนาะ
จ้า
ครับ
แล้วว่าพอกินสักพอไปสักครู่สักครู่กินเบียร์
เขาเรียกยาอายุวัฒนะ <laughs> เดี๋ยวมาเอาพูดตรงๆเนาะไอไอเบียร์เนี่ยหมอก็บอกกินได้ แต่อย่ากินหลาย เพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับ มันกระตุ้นให้เลือดลมเดินดี อันนี้อันนี้ก็หมอ
ฉัน ฉันก็ไปผ่าเนี่ยเขาถาม ฉันถามว่าคุณหมอฉันเป็นอะไรเดินฉันกินเบียร์นั่นเป็นอะไรเดิน
อ่า อ่าเขาว่าไงนะครับ
ที่หมอเขารอฉันก็กินคือกัน ว่านี่เนี่ยแล้วบอกหมอหมอขวดน่ะหมอขวดหญิงน่ะ คุณหมอฉันกินเบียร์มันเป็นอะไรเดิน
เออ
อืมประกอบเขารอเนี่ยมันเป็นอะไรแล้วฉันก็กินคือกัน
เออ
แล้วว่าแล้วว่ากินไม่มากไหนกินมากฉันก็กินไม่มากก็ผัวเมาเนาะ
เออ จ้ะ
แต่ฉันไม่เคยเมาที
เอ้า <laughs> ข้าวน้ำปกติกินข้าวก็อะไร กินข้าวต้มเหลวๆหรือกินข้าวข้าว
พอพอกินเนี่ยปลาปลายางชอบ
เนี่ย
จ้า
ว้า
มีหมูปลาลาบเหลืองลาบขาวชอบอย่างนั้น
เนี่ย
จ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ละหิวไงนี่ละหิวก็
ไล่อยู่แล้ว
มันฟันไม่มีกินมาได้
อ๋อกินแต่ของอ่อนๆไหม
อยากกินของมันอ่อน
โอเคครับ
ความกินก็กินจะเป็นปูเป็นปลามันก็กินไปยังไหนกินได้กินก็เนี่ยเป็นถึงกินกินก็มากินของ
โอเค
ต้มตุ๊กตุ๊กเปื่อยๆ
จาน
ทีนี้งาน
เนี่ย
จานเก่งมานั่งตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
อ่า
จานเก่ง
อ่าตอบนับเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็รองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงนี่ท่านรองจักรพันธ์จงเพ็งกลางนะครับ อันนี้เพิ่งมา อันนี้เป็นลูกชายคนที่อะไร
คนที่แปด
ลองคนด้วยเลย
มีเก้าคนคนที่แปด
ไอ้หลาน
อันนี้ก็นี่แหละ
มีแต่ผู้ชาย
ลูกชาย
มีแต่ผู้ชายมีผู้หญิงสองคน
เนี่ย
คนหญิงสองคนนี่คนใหญ่ก็ไอ้พวกเอาไปอยู่น้องเขา
ลูกเก้าคน
คนคนคนนี้ช่วยทำอะไรเด่น
คนนี้ไม่ทำไมแล้วมันก็ต้องลุกตัว
คนนี้เขาเป็นคนเงิน
คนนี้
การเงินการเงิน
การนี้การเงินการทองดูแลจัดการสื่อเขาวซื้อน้ำให้แม่ใหญ่ไง
การเงินการทอง
จ้ะ
จ้ะ
ฉันก็ลานถูกแล้วเห็นว่าเป็นเป็นครูก็เป็นครู แล้วว่าชายสอยอยู่ก็มัน
มันเป็นการเงินยัง
นี่แหละนี่แหละฝ่ายบริหารจัดการก็ไปบ้านไปเรือน ดูแลครอบครัวใหญ่ๆให้มีความสุขครับครับ
แต่ลูกหลานก็คนไหนบอกอะไรก็รู้เรื่องราวเรื่องแต่ว่าเงินเพิ่นอยู่ประมาณนี้นะ
ครับใช่
แต่มันไม่ส่งกับใครที่ส่งเนาะแต่พ่อแม่ก็วิ่งทำมาหากิน
เนาะใช่ ครับผมโอเคครับ
มันก็มันก็ทำให้ฉันกับลูกก็จะเรียนเรียนก็มีแต่เงินมากๆไอ้คนนี้เหลือมากกว่าเขาเหลือ
อืมได้เรียนอาถามทางรองนพันธ์ตอนนี้กิจวัตรประจำวันแม่เนี่ยเรื่องกับสังคมเป็นยังไงเรื่องไปวัดไปวาได้ไหม
สังคมตอนนี้นี่ไปวัดนี่ก็พอไปได้ แต่ว่าต้องพาไป
อืม
คือการจะเดินไปมันไกลเนาะวัดก็อยู่ไกลอยู่แต่ก็ไปไปเดิงเวลามีงานบุญงานกฐินอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ตอนหลังมาก็ไม่ค่อยได้ไป
อืม
แต่อยู่กับบ้านเนี่ยก็ช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ำห้องท่าได้ แต่ว่าลูกเต้าก็ไม่อยากให้เขา
อืม
กลัวล่มอะไรแบบนี้เนาะ
ต้องประคอง
ใช่ต้องประคองทีนี้วิธีการเองก็มีมีขาตั้งคล้ายๆกับสุขาเคลื่อนที่นะเก็บเอาไว้ให้
อืม อ๋อ ครับ
มีถัง ตอนนี้ก็ดูแลอย่างเดียวเลยว่า ให้ทายให้ทายนักทายเบาลงไปในถังเลย
อืมอืม
แล้วลูกก็มีหน้าที่เอาไปทิ้งบางทีก็ให้หลาน
อืม
บางทีผมก็เป็นคนเอาไปทิ้งอะไรส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าอยู่อยู่ตั้งแม่แต่ถัง
คนนี้แหละ เลย
ทายนักทายเบาก็ลงไปในถังสุขาเคลื่อนที่ของเองนะ
ว่า
ครับ
เองป่วยแล้ว มันไม่มีคนดูแลให้บน
ครับ
โรงพยาบาลนั่นนะ
ครับ
แต่ข้าก็เอาไปแบ่งทิ้งสมควรฟังดูนะคนเฒ่านะ
อืม
มีครบมีหาคนไปเป่าไปเป่าผักมีจะหมอก็ไหนอยู่เป่า
ครับ
มันอยู่คนเดียวก็เอาไปทิ้งมันเนาะ
อื
เลยสนอมเอาไว้ไปงั้นเลย
คือด้วยความที่ว่าเราก็ไม่อยากจะปล่อยปละละเลยเนาะอยากดูแลเต็มที่แหละ
ครับ ครับ
เดินไปนี่ก็พอเดินได้นะช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
แต่ลูกไม่ให้ไป
อืม
ถ้าจินักจิเบาก็คือมีถังเนี่ยมีถังมีสุขาเคลื่อนที่อะไรนี่แหละแต่ว่าเองก็มีหน้าที่เอาไปทิ้งให้ตลอดทำได้ก็ถือว่าอยากตอบแทนน่ะเนาะ
อืม อืมครับ
มันอยู่นู่นห้องน้ำต้องยุ่ง
ไก่
ไกล
ที่นี่ก็เลยกะว่าพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บห้องน้ำก็ให้อยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ว่าที่ยังไงก็ตามก็มีคือเก่าสุขาเคลื่อนที่อะไรที่ว่านะมีถังมีอะไรลูกกลางคืนนี่ก็ไม่ให้ออกมาดอก
อืม ครับ อืม
ให้ถ่ายนักถ่ายเบาอยู่ในห้องนอนเลยอย่างนี้แหละ
ครับ
เราก็พยายามดูแล
อืมครับทีนี้ก็เอ่อตอนนี้ก็วันนี้วันที่สิบสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกห้าวันนี้มาญาติพี่น้องมาเต็ม มากระพุ้มมุมพอกัน วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
วันนี้ก็ทำบุญรดน้ำบ้านใหม่
ทำบุญรดน้ำบันใหม่
รดน้ำบ้านใหม่ แต่ว่า
ก็พี่น้องเองก็มาเต็มเลยเนาะ
ใช่ก็บอกแค่ส่วนหนึ่งจริงพี่น้องเราก็มีหลายเยอะแต่ว่าโดยสถานการณ์แบบนี้เนาะเราก็ให้มาแค่บางส่วน แต่ว่าจะมีบุญใหญ่อยู่เด้อขออนุญาตบอกบุญใหญ่เลย บุญกฐิน
อืม
บ้านผมเป็นเจ้าภาพครับปีนี้
อ๋อ อ๋อประวัติไหนครับ
วัดยะคาเนี่ยครับวัดยะคา เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน
ช่วงเดือนไหน
วันที่ 16 ตุลาคม 2565
สิบหกตุลาหกห้า
16 ตุลา65
อ๋อก็มาลงกฐินก็ก็บ้านนี่เนาะ
ว่าจะไปจัดอยู่กับวัดเลยครับ แต่ว่าบ้านผมเป็นเจ้าภาพกฐิน
อ๋อ อืม
ยังไงขอบอกบุญไปยังทุกท่านนี่แหละนะครับ ให้มาเป็นเจ้าภาพแล้วจะแจ้งข่าวอีกทีนึง
สิบหกตุลาหกห้า
เอ่อให้มาร่วมทำบุญกันเยอะๆประมาณนี้
มันช่วยก็ไปช่วยอยู่วัดเลย
ไปทำก็วัดเลย
ทำกับวัด
มันสบายดีเนาะข้าวหน้าพวกจานชามเนาะไม่ต้องมาขน
อ่า ใช่ไปตั้งองค์กฐินอยู่กับวัดแล้วก็ฉลองอยู่กับวัดเลยประมาณนี้
ครับ วัดยาคาใต้นะเอ้ยวัดยาคา
วัดยาคาเนี่ยใกล้ๆตรงนี้
เออวัดยาคาวัดทอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงพอไกลๆวันเวลาเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้มาร่วมทำบุญกันหลายๆ
วัดยาคาใช่ ครับ
ก็ตั้งใจมานานเนาะว่าจะทำก็เออมาปีนี้ถ้าท่านแม่ยังอยู่นะถ้าท่านแม่ยังแข็งแรงอยู่ก็เลยจะพาแม่พาพี่น้องพาเพื่อนพาญาติเรานี่แหละกัลยาณมิตรทุกคนนี่แหละร่วมทำบุญเดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีนึง
ครับ
ครับ
ตอนท้ายถามแม่ใหญ่มีรักการสอนลูกสอนหลานยังไง
กับท่านฮะปฏิบัติสอนนะ
ครับ
ไปลูกกันเลย
ทำให้ลูกที่เจริญเติบใหญ่เอ่อมีฐานะมั่นคงหลักกันสามัคคีกันอ่าแม่ใหญ่บอกตั้งหน่อยครับการสอนลูกสอนหลาน
ก็บอกว่า พี่กันน้องกันไม่ได้ให้คุยกันไม่ไม่ด่าไม่ลบกัน
ครับ
มีอะไรช่วยกันอยู่กันกิน
ครับ
ที่งานการช่วยกันทำยังไงจะได้อยู่ได้กินบ้างนี่นะ
ครับผม
เออแต่ก่อนบอกได้นะแล้วมีเด็กนี่มัน เขาลงเรียนไปหนุนไปนี่บอกมันไม่ค่อยได้
อืมก็
มันไม่เอาใจใส่มันอยู่ที่แนวนี้นะยักใครมาตั้งไหนอย่างเงี้ยนี่นะคนใหญ่ก็ดูเนาะ
อืมครับ
แกรู้เป็นไหม
เป็นครับ เป็นข่าวสารบ้านเมืองดูข่าวสารครับอ่าโอเคครับ
อืม
วันนี้ก็ได้มา เอ่อสาระดีๆ กับแม่ใหญ่
ไม่ใช่ห่วย
แม่ใหญ่หวยจงเพลงกลาง
เออ
นามสกุลเก่าอะไรแม่ใหญ่นามสกุลเก่าอะไร
คุณพ่อแม่ของฉันนะ
จ้ะ
ใช่
เรียกฉันเที่ย
เลือด
เรียก
แรกแรก
แรกสันเทีย
อยากเรียกฉันเที่ย
แรกสันเทีย
อ่าแม่ใหญ่
มันลงฉันเที่ยมันอยู่นนไทยหรอก
ครับหวยแรกสันเทียแต่นี่เปลี่ยนตาม
ไม่ห่วยเออ
สามีตอนนี้เสียชีวิตแล้วเนาะบอก
เสียแล้วเสียแล้วพ่อเสียแล้ว
เสียแล้ว แกชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อกวาง
ชื่อกวง
เจ้าชื่อกวางนามสกุลจงเพียงกลาง
กวง กวงยังใช่คนจีนไหม
คนเองนี่แหละ
คนไทยเองโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณเอ่อแม่หวด
คนไทยคนไทย
แม่ห้วยที่มาเล่าประวัติให้พี่น้องเองฟังอะไรที่เก็บเป็นสาระดีๆ
ไม่ห่วยห่วย
ก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงลูกหลานนะครับ
เอากระเจียวจะปากป้อนเทเทใส่ใส่ใส่ชามขวป้อนเอา
สมัยแต่ก่อน
อืม
มันจะโคนเชี่ยวเอามีด
เราเรื่องแต่ก่อน
เคี่ยวให้มันแหลก
เป้า
แล้วก็ป้อนลูกป้อนหลาน
เชี่ยวเลยเออ เทใส่
ช่วยก่อน
ใส่ชามใส่ถ้วยไปขัวอีก
กลัวอีกทีนึง
ขัวอีกทีนึง
อ๋อ โอ้
มีกล้วยก็เชี่ยวคุณ
ไม่มีเหมือนเครื่องบด
ไม่มีดอก
ปัจจุบันนี้เนาะเนาะ
กล้วยกับคุณเอามันอ่อนๆมาคนปนกันขัวมันเลย
อ๋อ
เอาหลักบางจี้อีกนะ
หลากผักชี
ลาก
หลักบางจี้ที่ที่ไอ้ส่วนกันทองคืนเนี่ยนะ เป็นยาน่ะหลักบางจี้น่ะ
จัก
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ผมไม่
จัก
คนเดี๋ยว
เคย
ลากอะไร
นี้ฉันรู้จักเนาะ
ใช่ใช่ลากที่เคยฝนอยู่เคยเห็นตอนที่สมัยแต่ก่อนน่ะเขาจะใช่เขาจะใช่ฝาใช่ฝาหม้อดินใช่ฝาหม้อดินแล้วก็มาฝนฝน
อ๋อปวดท้องเคยเห็น อ๋อ เคยใช่เคยใช่ แต่เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ก่อน
แต่ว่าชื่อเนี่ยจำไม่ได้
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ทั้งสองท่านท่านรองผอรวนศรีนนสุนีแม่หวยจงเพลงกลางหน้าบ้านยาคาครับสวัสดีครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามากก็บอก ได้สอนได้.